ทหารกองทัพภาคที่ 3 เข้าตรวจสอบโกดังข้าวโครงการรับจำนำของรัฐบาลในเขตตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเมื่อคืนที่ผ่านมาพบมีความผิดปกติเนื่องจากประตูโกดังกลางถูกเจาะเป็นช่องเพื่อดัดแปลงทำเป็นประตูขนาดเล็กนอกเหนือยังพบว่ากุญแจล็อกโกดังไม่ครบ3ดอกมีเพียงกุญแจของเจ้าของโกดังและทางจังหวัดส่วนของบริษัทผู้ตรวจสอบคุณภาพข้าวหรือ surveyor หายไป ทหารจึงได้ยึดกุญแจทุกดอกและปิดประตูที่ดัดแปลงขึ้นและนำกุญแจมาล็อกเพิ่มพร้อมตีตรากองพันบนดินเหนียวเพื่อป้องกันการขนย้ายข้าวโดยไม่ได้รับอนุญาต พลตรีกู้ชีพเลิศหงิมผู้บังคับการกองพลทหารราบที่ 4 กองทัพภาคที่ 3 ระบุว่ามีเบาะแสความเคลื่อนไหวของขบวนการทุจริตจำนำข้าวที่พยายามจะปกปิดหลักฐานการปลอมแปลงบัญชีว่ามีข้าวเก็บภายในโกดังหรือสต็อกลมโดยพยายามจะนำข้าวมาเติมให้ครบจำนวนรวมทั้งสับเปลี่ยนกับข้าวที่เสื่อมคุณภาพเพื่อปกปิดการทุจริตข้าว ส่วนทหารค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจังหวัดบุรีรัมย์เข้าล็อกโกดังข้าวโครงการรับจำนำปี 2556/2557 ในพื้นที่อำเภอนางรอง ประโคนชัย และพุทธไทยสงฆ์ที่เหลืออีก 6 แห่ง จากเมื่อวานที่ล็อกไปแล้ว 1 แห่ง และเพิ่มทหารเข้าไปร่วมดูแลร่วมป้องกันการทุจริตข้าว สำหรับโกดังข้าวทั้งหมดในจังหวัดบุรีรัมย์มีข้าวสารตามบัญชีที่ระบุไว้กว่า 22,000 ตันครับ